โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kuroki กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องผีเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม ช่วงนี้ยังไม่มีรายการประจำวัน นั่นแหละครับผม ก็เลย คิดอะไรออกก็ทำนั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ The Shock อีกแล้วนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้มีชื่อว่าแอบตายใต้เตียงนะครับผม ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินกันแล้วหรือไม่เคยได้ยินนะครับผม ผมเชื่อแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้า ใครที่ยังไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยฟังก็มาสามารถฟังในแบบของผมก็ได้นะครับผม แล้วก็อย่ารอช้านะครับผม เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกรุงเทพ เมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานี้เอง คุณหนึ่งกำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง และได้เช่าหออยู่แถวๆมหาลัย ห้องของคุณหนึ่ง จะอยู่ที่ชั้นห้า หนึ่งอาศัยอยู่คนเดียวจนขึ้นปีสองมาตลอด ก็ได้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งที่มีชื่อว่า บอย เป็นนักศึกษาใหม่ที่ย้ายมาใหม่ อยู่ห้องเดียวกัน หลังจากที่หนึ่งเริ่มสนิทกับบอย จนได้เรียกกันว่าซีย่ำปึก จึงได้ชวนคุณบอย ย้ายมาอยู่หอพักด้วย เพราะจะได้ช่วยกันหารค่าเช่าห้องนั่นเอง หลังจากที่คุณบอยย้ายเข้ามาอยู่ได้สักพัก บอยก็ไปมีแฟน และได้พาแฟนเข้ามาอยู่ด้วย ด้วยความที่คุณหนึ่งคิดกันว่าบอยอยากจะอยู่กับแฟนแบบส่วนตัว หนึ่งจึงได้ทำเรื่องย้ายหอไปอยู่อีกซอยหนึ่ง หลังจากนั้นประมาณสักสี่เดือน บอยกับแฟนก็เริ่มทะเลาะกัน โดยที่ฝ่ายหญิงคิดว่าบอยแอบไปมีคนอื่น จนทะเลาะกันหนักขึ้นทุกวัน ปรากฏว่าแฟนของบอยคิดสั้นกระโดดตึกเสียชีวิต ในเวลาประมาณเที่ยงคืน ตอนที่คุณบอยกำลังหลับอยู่ จนเช้าวันต่อมา คุณหนึ่งก็ไปเรียนที่มหาลัยตามปกติ โดยที่ยังไม่ได้รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอเห็นคุณบอยเดินมาเรียนอยู่คนเดียว คุณหนึ่งก็ถามด้วยความสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมแฟนไม่มาด้วย บอยก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่สักพักหนึ่ง ก็ยอมบอกแต่โดยดีว่า แฟนกระโดดตึกตายเมื่อคืน คุณหนึ่งและเพื่อนคนอื่นๆก็นึกว่า บอยพูดล้อเล่น บอยจึงให้ไปถามคนที่อยู่แถวนั้นดู เพราะรู้กันเกือบทั้งซอย แต่คุณบอยก็ยังไม่ได้ทำเรื่องย้ายออก เพราะติดที่ค่ามัดจำที่จะได้คืนนั่นเอง เย็นวันนั้น หลังจากเลิกเรียน คุณบอยก็กลับมาอยู่ที่ห้องตามปกติ จนวันที่สอง เวลาประมาณห้าทุ่ม บอยนอนเล่นมือถืออยู่บนเตียง ก็รู้สึกเหมือนเห็นอะไรบางอย่างขยับเขยื้อนอยู่แถวแถวห่างตา จึงได้หันไปมอง ปรากฏว่าแฟนนอนตะแคง เอามือเท้าหัว จ้องคุณบอยตาไม่กระพริบอยู่บนตู้เสื้อผ้า ใบหน้าเรียบเฉย จนเดาไม่ออกว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ผิวซีดขาวออกคล้ำๆ สายตาของคนตายที่จ้องมาทางคุณบอย ทำให้รู้สึกเย็นไปทั่วทั้งร่าง ทั้งที่ปกติแล้ว บอยจะเป็นคนไม่กลัวผี แต่ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้ามันก็ทำให้ชวนขนหัวลุกตั้ง เศษเสี้ยวของความกลัวเล็กๆผุดขึ้นเกาะกุมอยู่ในใจ จนวันต่อมา เวลาประมาณตีสอง บอยรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ภายในห้องจะมืดมาก มีแสงไฟด้านนอกสาดเข้ามาเล็กน้อย ทำให้เห็นสภาพห้องสลัวสลัว ปรากฏว่าบอยเห็นเงาร่างหนึ่ง ยืนอยู่บนเตียง แล้วโค้งลำตัวมองมาหา เหมือนกำลังจ้องมองหน้าบอย บอยพยายามเพ่งมองเงาที่โค้งลำตัวลงมา จนพอมองออกว่านั่นคือแฟนของตัวเองที่ตายไปแล้ว แล้วก็มีเสียงเย็นๆแหบๆพูดขึ้นมาอย่างช้าๆว่า บอย ไปอยู่ด้วยกันไหม บอยรู้สึกชาไปทั้งตัว ทั้งๆที่รู้อยู่ว่านั่นคือแฟน แต่ความกลัวมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ แทนความกล้ามันเริ่มที่จะพังทลายลงทีละนิด คุณบอยกลับแข็งใจและตอบกลับไปว่า ไม่ไป ยังเรียนไม่จบ แต่เงาดำนั่นก็ยังคงยืนจับจ้องคุณบอยอยู่แบบนี้ทั้งคืน หลังจากวันนั้นบอยก็จะมาเล่าให้หนึ่งฟังอยู่ตลอดว่า ถูกแฟนมากวนอยู่ทุกๆคืนจนเริ่มอยู่ไม่ได้ จะได้ปรึกษากับทางหนึ่งกับเพื่อนๆที่มอ คุณหนึ่งก็บอกว่าแถวนี้มีวัดชื่อดังอยู่ที่หนึ่ง หลวงพ่อท่านนี้เก่งมาก จึงได้ชวนกันไปปรึกษาดู แต่พอไปถึงหลวงพ่อก็ไม่อยู่วัด จึงได้เข้าไปปรึกษาหมอธรรมที่อยู่ในวัดแห่งนั้น หมอแนะนำว่าให้บอยลงไปนอนที่ใต้เตียงเป็นเวลาเจ็ด ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตามห้ามออกมาเด็ดขาด จากนั้นบอยก็ได้ทำตามคำแนะนำของหมอธรรมแต่โดยดี จนย่างเข้าวันที่สี่ เป็นวันสอบปลายภาค หนึ่งก็งงว่าทำไมวันนี้บอยถึงไม่มาสอบ ซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติของนักศึกษาเป็นอย่างมาก เพราะหลังจากสอบเสร็จเป็นเวลาหกโมงเย็น คุณหนึ่งจึงไปหาบอยที่ห้องแต่ก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าลูกบิดโดนล็อกไว้อยู่ข้างใน ซึ่งหนึ่งเคยบอกกับบอยไว้ว่าช่วงที่กำลังทำพิธีนี้อยู่ห้ามล็อกห้องเป็นอันขาด ถ้าเกิดอะไรขึ้นหนึ่งจะสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันที คุณหนึ่งจึงไปตามแม่บ้านให้มาช่วยเปิดห้อง หลังจากที่เปิดประตูเข้าห้องไป มีกลิ่นบางอย่างที่เหม็นมากทะลักออกมาในห้อง จนหนึ่งกับแม่บ้านต้องเอามือมาป้องจมูกเอาไว้ คุณหนึ่งก็พยายามนึกว่ามันคือกลิ่นอะไรกันแน่ แต่ก็นึกไม่ออก ภายในห้องค่อนข้างมืดทึบ ผ้าม่านถูกดึงปิดไว้จนมิด ประกอบกับเป็นช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่ง เกือบทุ่ม แม่บ้านจึงเดินฝ่าความมืดเข้าไปในห้อง เพื่อที่จะได้ไปเปิดประตูหลังห้องให้ระบายกลิ่นออกไปบ้าง แต่ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างจนเกือบหน้าคว่ำ คนหนึ่งและแม่บ้านจึงช่วยกันมองปรากฏว่ามันคือแขนของบอยที่โผล่ออกมาจากใต้เตียง หนึ่งและแม่บ้านจึงรีบช่วยกันดันเตียงออก ก็พบว่าบอยนอนลิ้นหงายแบบลิ้นจุกปาก ลักษณะเหมือนถูกบีบคอจนอากาศหายใจขาดออก ที่ลำคอมีรอยแดงๆช้ำๆเหมือนถูกบีบอย่างรุนแรง เมื่อคุณหนึ่งเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกฉุนหมอมาก ก็ที่แนะนำให้คุณบอยทำพิธีนี้ จึงได้นั่งไปหาแท็กซี่ในคืนนั้นเลย หมอก็ถามว่า ตอนที่ผู้หญิงกระโดดตึกเขาโดดลงมาในสภาพไหน ซึ่งหนึ่งก็ไม่ทราบเท่าไหร่นัก จึงได้โทรไปถามแม่บ้าน เพราะแม่บ้านเป็นคนที่เห็นสภาพศพแม่บ้านจึงตอบไปว่าเอาหัวลง หมอที่ได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับไปว่าระหว่างที่ผู้หญิงเขามา เขาไม่ได้เอาเท้าเดิน แต่เขาเอาหัวเดิน ใช้หัวไถ ถูไถมากับพื้น จากระเบียงหลังห้องและไถไปรอบๆเตียง แล้วก็เห็นบอยและเธอก็เอาบอยไปอยู่ด้วย และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของแอบตายใต้เตียงครับผม โอ้ อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับผม แบบเวลา ที่เสียไปและมีความผูกพันกันอยู่อะไรเงี้ย บางทีอยากมาหานั่นเองนะครับผม อย่าว่าแหละคนตายเอาอะไรไปไม่ได้จริงๆนะครับผม แล้วก็เป็นไงกันบ้างฮะกับคลิปนี้ครับผม ถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผม และถ้าหาก คำพูดคำจาไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ